สวัสดีเพื่อนๆ หายไปหลายวันเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึง <laughs> การรีวิวของ Hiruscar Anti Acne Face Mist Soothing Mist Face ที่เป็นน้ำแร่ฉีดหน้า ที่เป็น Anti Acne หรือแบบว่าเป็นสูตร สำหรับหน้าที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่าย มันเขียนว่า เป็นน้ำแร่ที่เป็นส่วนผสมของ Purified Marine Water จากแหล่งกำเนิด French Polynesian ซึ่ง มันคืออะไรวะช่างเหอะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุของธรรมชาติและส่วนผสมของ Aloe Vera นะจ๊ะ และ Salicylic Acid ที่ช่วยให้รูขุมขนกระชับแล้วก็คืนสมดุลให้ผิวนั่นเอง เปิดออกมาก็คือมีฝาปิดนี้ใช่ เปิดออกมาก็คือ เป็นหัวสเปรย์ฉีดฟุตฟิตฟุตฟิตเขย่าแล้วจะก็มีเสียงเหมือนแบบก็แก๊กทรายๆข้างใน แล้วก็ปริมาตรขวดนี้ก็ 50 ซีซี ฉีดก็ ว้าว มีความฟุ้งกระจายดี กลิ่นก็โอเคนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่าจากการที่เราใช้ฉีดที่หน้า ปรากฏว่าหน้าเราอะแดงเว้ย แดงแล้วก็รู้สึกว่าแสบเล็กๆอะ เหมือนเวลาพอกหน้าบางอย่างแล้ว มันกัดผิวอะ หน้าก็คือแดงเห่อะขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้มีตุ่มหรือว่า ไม่ได้มีตุ่มแบบผดอะไรขึ้นมานะ แค่แบบมันแดงเหมือนออกแดดอะ แล้วก็ดีขึ้นใน1ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรขึ้น ส่วนตัวเราใช้แล้วรู้สึกอึดอัดมาก ไม่สบายใจเลย ก็เลยใช้ไม่หมดสักที แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็อาจจะต้องหมดอายุแล้วก็ ปล่อยไว้อย่างนั้น หรือไม่ก็ว่าเอามาฉีดหลัง หรือแบบว่าบริเวณบนร่างกายที่เป็นสิวแทน <laughs> ก็สดชื่นไปอีกแบบเนาะแต่ว่าคนเราไม่รู้ว่าคนที่ใช้แล้วแบบว่าหน้าไม่แดงอ่ะ มันดีเป็นยังไงหรือเปล่า เนาะถ้าใครใช้แล้วโอเคมากก็ฝากช่วยคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย เนาะอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเราใช้แล้วแบบหน้าแดงเว้ย แต่ว่ามันไม่เป็นผลนะ รีวิวมากไม่ได้แต่ก็คิดว่า ตัวนี้ไม่ให้ผ่านนะ บาย อุ้ย